สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาแล้วมาแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 22 เมษายน พศ 2563 จ้า เลขมงคล 9 นะคะ ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะ ว่านั่นคือเลขของแม่สมุทรปราการนะคะ มาแล้วจ้า ตามต่อกันเลยนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ เมื่อวานนี่โอ้ย สุดยอดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ แม่ก็โทรมาดีอกดีใจใหญ่นะคะ อยากจะให้ทุกๆท่านได้ถูกกันนะคะ แม่ท่านก็มีความเมตตากับแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ด้วยความเมตตาปราณีที่ทำให้ลูกให้เต้าลูกให้หลานได้ซื้อถูกกันนะคะ สาวดำก็ขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่านนะคะ เมื่อวานนี้แม่ก็บอกแล้วนะคะ ว่าถ้าถูกน้อยก็ไม่ต้องส่งมานะคะ เมื่อวานนี้แม่พูดแบบนี้แหละ แล้วก็วันนี้แม่ก็ไปหาหมอนะคะ สาวดำก็เพิ่งจะรู้ เคยได้ยินแต่แฟนคลับโทรมาเล่าให้ฟัง แฟนคลับรู้มาจากไหน แฟนคลับรู้มาจากช่องเจ๊แดงกับช่องเดือนสกาว ว่าแม่ท่านไม่สบายมีโรครุมเร้าหลายอย่าง แต่ว่าสาวดำไม่เคยรู้เลยนะคะแม่ก็เพิ่งเล่าให้ฟังนะคะแม่เพิ่งเล่าให้ฟังว่าแม่เป็นอะไรไอ้โรคหัวอะไรหัวใจตีบนะคะ แล้วก็เป็นหลายโรคเลยในสาวดำเพิ่งรู้มิน่าล่ะท่านถึงรู้เรื่องยาได้ดีมากเลยเพราะแม่บอกว่าต้องไปซื้อยาอะไรหลายอย่างสรุปแล้วก็แม่เป็นหลายโรคเลยเป็นทั้งโรคอะไรอะไรอะไรนะใจตีบหรืออะไรนี่แหละสาวดำก็ฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเพราะว่าแม่ท่านเป็นหลายอย่าง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นไอ้กระดูกหัวเข่าแม่น่ะเดิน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 ไม่ดีอ่ะเดินไม่ได้เดินได้แต่ว่าเอาไม้เท้าไป สาวดำก็เพิ่งมานึกออกว่าอ๋อวันแม่ไม่เคยเล่าให้ฟัง แล้วสาวดำก็ไม่เคยถาม เพราะแม่ก็ไม่เคยพูด ก็มีวันนั้นที่แม่บอกว่าแม่ไปถอนฟัน ไปถอนฟันไปถอนตั้งหลายซี่พอมาอีกวันหนึ่งที่แม่นัดกับสาวดำที่ว่าจะสาวดำขับรถไปหาแม่ที่กรุงเทพอ่ะท่านจำได้ไหมแล้วสาวดำเนี่ยพอไปถึงนั่นแล้วแม่บอกว่า ไม่ต้องไปหาแม่ก็ได้ เพราะแม่ไม่สะดวก แล้วสาวดำก็ว่าถ้างั้นลูกรออยู่ที่สระบุรีก็ได้เพราะว่าจะไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จกัน ทีนี้ ท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นอะไรถึงไม่สะดวก สาวดำก็เพิ่งมารู้เมื่อวานนี้เองนะคะว่าที่แม่เดินไม่สะดวกคือแม่น่ะ ท่านหัวเข่าไม่ดีอะค่ะหัวเข่าคือเดินเหมือนไม่ได้พวกเราเดินว่างั้นเถอะต้องใช้ไม้ไอ้ค้ำตัวไป นะคะแล้วแม่ก็อายุมากแล้ว แล้วแม่ก็เป็นคน ไม่ค่อยผอมอะนะคะ น้ำหนักท่านเยอะ นะคะ แม่ก็ถึงบอกสาวดำก็ถึงรู้ว่าถึงรู้วันนี้เองนะคะว่าแม่ มี โรครุมเร้าหลายอย่าง ทีนี้แม่ก็เลยพูดให้สาวดำฟังหมดเปลือกเลยว่า เมื่อก่อนนั้นน่ะท่านทำเลขทำหวยเนี่ยไม่เป็นหรอก แต่หลวงปู่ดำอ่ะ มา ในฝันท่าน แล้วท่านก็ไปทำพิธีเชิญซึ่งไปเอาหมอเขาเรียกหมออะไรหมอทรงค่ะ จาก จังหวัด อ่างทอง ก็มาทรงตามที่แม่ฝัน ปู่ดำซึ่งท่านอยู่ ข้างล่างอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ย ถูกเขาถมที่ถมอะไรแล้วก็ปลูกบ้านทับถมไว้ ทีนี้หลวงปู่ดำก็มาเข้าฝันแม่ว่าให้แม่ไปเอาท่านขึ้นมา แม่ก็เลยไปหาหมอทรงหมอเจ้าที่อยู่แถวแถว อ่างทองอะจ้ะ แล้วก็มาทำพิธีอัญเชิญหลวงปู่ดำขึ้นมา หลวงปู่ดำก็เลยอยู่กับแม่ทุกวันจนเท่าทุกวันนี้และท่านก็ได้ให้ เขาเรียกว่าให้นาหากิน ถ้าเป็นภาษาอีสานให้เพิ่นให้นาหากินผีให้นาหากินหรือเจ้าที่เจ้าทางให้นาหากินหมายความว่าให้ทำอะไรที่ได้เหมือนที่คนอื่นเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ โทรศัพท์อะโลจ้า
ฮัลโหลพี่ทำไมไม่เห็นลงช่องอ่ะครับ
อ๋อเอาโอเคนะพี่กำลังลงจ้ะกำลังลงนะ
อ๋อครับ
จ้ะทีนี้แม่ก็เลยถึงเล่าให้สาวดำฟัง สาเหตุหนึ่งสาเหตุที่สองก็คือ แม่เป็นคนที่ เป็นคนที่ลูกเต้า ไม่ได้อยู่ด้วย ถามว่าแล้วแม่มีกินมีใช้ยังไงนี่แหละค่ะมันเป็นที่มาที่สาวดำจะเล่าให้ท่านฟัง ก็คือ ลูกสาวท่านมีแฟนอยู่มีสามีอยู่ต่างประเทศ เขาก็ส่งให้แม่ ทุกเดือนเดือนละ50,000 บาท แต่ทีนี้ยาที่แม่จะต้องกินจะต้องรักษาตัวเองเนี่ยมันเยอะแยะมากมายจนถึงขนาดแม่เล่ามาเนี่ยโอ้ยสาวดำแบบเนี่ยเอาเงินห่อไว้นะถ้าไม่มีเงินถ้าลูกเต้าไม่มีเงินเนี่ยแม่ก็คงจะอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้ มิน่าล่ะท่านถึงรู้เรื่องยาดีมากเลยหลายยาหลายสิ่งหลายอย่างเลยแล้วทีนี้เป็นที่มาของหลวงปู่ดำมาอยู่ด้วย แล้วท่านก็อธิษฐานให้ท่านบอกให้ปฏิบัติยังไงยังไงแม่ก็ทำตามที่หลวงปู่บอก และจนสุดท้ายท่านมาให้วิธีทำคิดเลข คิดสูตรหวยขึ้นมา แล้วแม่ท่านก็ถูกอยู่เรื่อย ถูกอยู่เรื่อย ก็เลยมีตังเนี่ยได้ซื้อหยูกซื้อยา แล้วแม่หวยใหญ่น่ะ แม่ก็ส่งหลักฐานมาให้สาวดำดูหมดทุกอันเลยค่ะ ตั้งแต่ท่านทำมาไม่เคยผิดแม้แต่งวดเดียว หวยใหญ่อะแต่ท่านไม่เคยบอกและนั่นอะไรใคร ทีนี้สาวดำเนี่ยอยู่ใน นิมิตแม่อยู่ในความฝันแม่ เนี่ยแม่ถึงได้มิน่าสาวดำก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงคะยั้นคะยอให้สาวดำทำสูตรหวยให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสูตรออมสินสูตรหวยใหญ่สูตรฮานอย สาวดำก็คิดอยู่ในใจอะนะว่า คือสาวดำเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาคิดอะไรเรื่องพวกนี้เนี่ยทีนี้แม่ก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ถึงได้ถึงบางอ้อว่าอ๋อ มิน่าล่ะโอเคแต่ก็เป็นว่าเข้าใจกันแล้วนะ ทีนี้ส่วนเรื่องที่แม่สามงวดแล้วนี่ ที่ว่าไอ้หวยใหญ่มันไม่ออกใช่ไหมนี่ที่แม่มีกินมีใช้อยู่แม่ก็ซื้อยาท่านเนี่ยท่าน ยาท่านเยอะมากให้ว่ากินยาแล้วแทบไม่ต้องกินข้าวเลยอ่ะท่านผู้ชม นะสาวดำเพิ่งรู้โอ้ยสาวดำรู้แล้วสงสารแม่มากเลย ก็ยังนึกในใจด้วยเอ๊ะแม่บอกว่าโทรศัพท์พังแล้วก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่ ยังนึกในใจอยู่นะว่าจะถามแม่ก็แม่ก็เลยเล่าความเป็นมาให้ฟังนะคะ ทีนี้เวลาหวยใหญ่ออกเนี่ย นะคะพวกลูกศิษย์ลูกหาที่ ไปดูหมอดูกับแม่น่ะ แม่เขียนให้ทุกคนและถูกเข้าส่งให้แม่ทุกคนคนลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดตัวแม่ นะคะแต่ทีนี้แม่ท่านอันนี้ให้สาวดำวิชาให้สาวดำเนี่ยให้สาวดำเป็นสะพานบุญ แล้วเงินที่แฟนคลับส่งมาให้แม่เนี่ยแฟนคลับก็เขียนมาด้วยนะคะว่า เขาก็เขียนมาในไลน์เนี่ยนะคะให้แม่เท่านี้ให้มีให้สาวดำด้วยเท่านี้แล้วก็มีให้หลวงพ่อ หลายที่จะซื้อขาเทียมมาจ้ะ นั่นแหละจ้ะ แล้วก็ที่ว่าสาวดำจะไปทำที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ทุ่งนาน่ะอันนั้นหมายถึงว่า สูตรหวยใหญ่ที่ทุกคนมีโชคมีลาภพอดีก็มาไม่ออก 2-3 งวดเลย16 พฤษภานี่สาวดำก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะคะมีแนวโน้มมันจะเลื่อนอีกนะคะเอาทีนี้มาถึงนี่เลยค่ะมาถึง <coughs> จะเฝ้าจมให้ดังเด้อ <coughs> นั่งอยากบอกให้แฟนคลับได้ฟังเฮา <coughs> ขออนุญาตจะได้เข้าใจกันเนาะเฮาจะได้รู้ความที่ไปที่มา บัดนี้แม่เพิ่นให้มาแล้วเด้อจ้ะเด้ออันนี้ของแม่เด้อค่ะเด้อ โอ้ยลายก็เป็นพันๆ 2-3,000 อีแม่นั่งก็ ต้องเลื่อนขึ้นซั่วสิพ่อเนาะเขาเนาะเอาบัดนี้พ่อแล้ว <coughs> <coughs> แม่เพิ่นเอิ้นหวยรายวันเด้อค่ะเด้อ จดเด้อจ้านี่แม่เพิ่นเอิ้นหวยรายวันเพิ่นบ่เอิ้นหวยฮานอย <laughs> เราจดมาหวยรายวันว่าซั่น528นะคะ871นะคะ772แม่เราบอกเด้อค่ะเด้อ จดไปจ้า528 871 772 467 573มี5หางนะคะ มี5หางแม่เน้นมาด้วยว่าซื้อได้ทุกหวยเพราะว่าแม่น่ะบอกนั่งก็บอกแฟนคลับแล้วเนาะ ว่าแม่เพิ่นเอาหวยทั้งฮานอยทั้ง3ฮานอยนั่นล่ะแล้วก็เอาหวยหุ้นน่ะเพิ่นก็เอามาแล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วก็หวยออมสินเพิ่นมาเฮ็ดของเพิ่นน่ะจับหวยใหญ่มาใส่พร้อมเพิ่นเฮ็ดแต่ละสรุปแล้วเพิ่นก็มารวมกันแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดออกมาเด้อจ้า เพิ่นเฮ็ดออกมาบัดนี้5หางเด้อจ้าเด้อแฟนคลับ5หางเด้อจ้า จำได้ไปจ้า528 871 772 467 573มี5หางเด้อจ้า3ตัวท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเอา2ตัวจ้า58 28 71 72 67 73 57สองตัวมี6ตัวเด้อจ้า28 58 71 72 67 57 73ท่านผู้ชม เด้อค่ะเด้อ นางบอกไปแล้วนี่ของแม่เด้อค่ะเด้อของแม่เฮาล่ะแม่เฮาสมุทรปราการ มื้อนี้ ไม่เนี่ยเราว่าเอาไอ้ยังนี่ให้ เอาไปซื้อวันที่ อีหยัง 22 เมษา จดแล้วเนาะค่ะเนาะ บาดนี้มันบ่แน่จ้ะบางเทื่อมันก็ออกล่างก็ออกบนก็แล้วแต่สิซื้อกันล่ะค่ะอัน3แนวนั่นล่ะจ้า อันละกะ แม่เขียนมาว่า ตัวเน้นจ้ะตัวเน้นเด้อเน้น เน้นเน้นนั่นน่ะจ้า71 73ท่านผู้ชม เนาะค่ะเนาะ ชัดเจนเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ จ้าชัดเจนเนาะบัดนี้หวยอันน้อง หวยน้องน้อย หวยน้องน้อย หวยน้องน้อยเด้อจ้ะหวยน้องน้อยบอก ในคลิปนี้เป็นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้คันแม่เพิ่นส่งมาอีกนางก็ได้ลงอีกเด้อค่ะเพราะฉะนั้นแฟนคลับว่า นางลงเลขมันบ่คือกันอยู่แล้วจ้ะเพราะว่าแม่เพิ่นให้มาแต่ละใบมันบ่คือกันนะจ้า โอ้อยู่ไสเนาะน้องน้อยนี่เนาะ นางก็ตื่นขึ้นมาก็ กวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดนู่นนี่แล้วก็ฮอดแต่แล้วท่านผู้ชม วันนี้สิมาบอกแฟนคลับก่อนค่ะเห็นนางลงไป3 โมง 2 โมงเพิ่นบอกว่าบ่ต้องลงไวดอก พี่สาวดำมันออกตอนบ่ายพุ่นว่าซั่นแล้วว่า <laughs> เที่ยงๆค่อยลงก็ได้ว่าซั่นเด้อันผู้เพิ่นนั่นมาน่ะ ผู้แฟนคลับอันไลน์มาบอกแต่ว่านางบ่ได้นั่นดอกแต่ว่านางไปกวาดบ้านถูบ้านอยู่จ้ะเอาบัดนี้พี่สาวดำ น้องน้อยจ้า พี่สาวดำคะเมื่อวานนี้ไม่เข้า หนูจะหยุดทำแล้วค่ะ เอาคือวางสั้น ของเพิ่นบ่เข้าเมื่อวานนี้เนาะ อ๋อ จ้า พี่สาวดำอย่างนี้อ่านในไลน์ก่อนเด้อ หนูเมื่อวานนี้ไม่เข้า หยุดหนูหยุดทำนะคะว่าซั่น บัดนี้เพิ่นสิหยุดทำคือแม่นสิหยุดเริ่มหยุดมื้ออื่นนี่ตินี่เพิ่นให้มา2ตัวจ้าเพิ่นให้มา30 40 35 45ท่านผู้ชม อัน เดี๋ยวนางจะเนี่ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ของน้องหน่อยน้อยน้องน้อยเพิ่นให้มาแค่2หางนี่จ้ะ อิหยังนี่30 40 35 45ของน้องน้อย เพิ่นว่าเพิ่นสิให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเพิ่นบ่ให้อีกว่าจั่งซั้นจ้ะ เนาะก็เนาะเหมือนแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอทุกท่านโชคดีเด้อก็เด้อเดี๋ยวอันนางสิไปกินข้าวก่อนคันแม่เพิ่นให้มาอีกนางก็สิลงให้แฟนคลับอีกเด้อจ้าเพราะฉะนั้นการลงอันนางลงเฮ็ดแบบนี้เทื่อละคลิปเทื่อละใบดีกว่า บางเทื่อนางบอกแม่แม่เพิ่นบอกมาเนาะบางใบก็มีตัวเดียวบางใบก็2ตัวจังซี่นะพอนางลงให้หมดทุกใบก็แฟนคลับก็ว่า แฟนคลับคอมเมนต์มาว่า มันหลายตัวโพดบางอันก็มีบางอันก็บ่มีว่าซั่นเอาบัดนี้ก็เอาที่ลงเทื่อละใบดีกว่าจ้ะเอา แล้วก็เนาะขอทุกๆท่านโชคดีนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางนี่นะจ้าเพิ่นบอกว่านางบ่นางเว้าวันที่อยู่นางคือพิมพ์วันที่อยู่มันบ่ขึ้นเอานางเขียนแบบนี้ทุกมื้อเอาเนาะ ฮานอย22เมษายนพ.ศ. 2563เลขมงคล9มาแล้วจ้า ตามต่อเลยจ้านะคะผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ถือก็ถือหลายๆเนาะก็เนาะพอได้ซอยอันแม่เพิ่นเนี่ยเนาะ ตอนนี้แม่เราคือสิ ไอ้ ยาแล้วเพราะว่าบ่ได้ซื้อหลายงวดแล้วไอ้ มันบ่ออกหลายงวดแล้วเด้ไอ้หวยใหญ่น่ะ เนาะก็เนาะพ่อแม่ได้มีเหี่ยวมีแฮงเนาะเพิ่นเว้าให้นางฟังแบบนี้นางก็เว้าให้แฟนคลับฟังแบบนั้นจ้ะ เพิ่นก็สิอยากไปหาหมอล่ะดูเบิ่งท่าทางโอ้ยยากินเพิ่นกินข้าวแล้วบ่กินยาแล้วบ่ต้องกินข้าวเลยแม่ โอเคจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแหน่เด้อจ้า ผู้ที่เพิ่นว่าหาของนางบ่พ้อนั่นเนาะค่ะเนาะ หาของนางบ่พ้อท่านผู้ชมก็เพราะย้อนว่าหาของนางบ่พ้อย้อนว่าบ่ได้กดกระดิ่งเด้อต้องกดกระดิ่งเด้อจ้าแล้วก็กดคำว่า ทั้งหมดเด้อค่ะจะได้มันจะได้กระเด้งขึ้นที่มือถือแฟนคลับค่ะ แม่เพิ่นบอกว่าออมสินกับหวยใหญ่นั่น ออมสินเราก็บ่มั่นใจแหละแต่ว่าหวยใหญ่นั่นแม่เรามั่นใจเต็มที่เราก็บอกฝากบอกมาจ้า สวัสดีจ้า